โคตรสวยเลยสภาพกริบนะ ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนคุณมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ใครหาปี ยี่สิบ เบาะดำคอนโซลดำสีออกเทาฟ้าเทาดำแบบนี้มาจัดได้นะครับคันนี้ไมล์กำลังดีผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย เอง รีวิวให้ละเอียดเหมือนคุณมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง แอร์หลังมีช่วงล่างปีกนกคู่ครับ New Altis ปี ยี่สิบแท้ๆรถหนึ่งงานประวัติศูนย์สภาพกริบกระจกเดิมโครงสร้างเดิมรีวิวให้ละเอียดครับใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับทุกสาขาที่เพชรยนต์รวมกันมีประมาณห้าร้อยคันครับแต่ถ้าคุณนับเฉพาะ Altis นะเรามีสต็อกให้คุณแน่นๆครับ มากกว่าหกสิบคันนะแล้วช่วงนี้ครับมีโปรมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับห้าวันสุดท้ายแล้วนะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับวันที่ผมถ่ายเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่ห้ากันยายนนะครับฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณสองปีเต็มนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองปีเต็มนะครับใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบมาจองกันนะจองแล้วรับรถภายในสิ้นเดือนกันยา ผมให้โปรโมชั่นนี้อย่างแน่นอนนะครับ Altis ครับทยอยเข้ามาเยอะเลยคันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จนะใครหาสีออกเทาดำเทาฟ้าแบบนี้นะครับมาจัดคันนี้ได้ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ แท้ๆนะครับคันนี้ไมล์แค่แสนหนึ่งคุณนะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ในเรทราคานี้นะครับผมมีสีบลอนด์นะมีสีขาวนะแล้วก็จะมีสีเทาฟ้านี่แหละนะไมล์ประมาณแบบ แสนหนึ่งแสนหลักพันนะแสนกับอีก แปดพัน แสนกับอีก เจ็ดพัน แสนหนึ่งประมาณเนี้ยราคาจะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับปี ยี่สิบ จะมีข้อแตกต่างกับปี สิบเก้า ปลายปีล็อตแรกของโฉมนี้ตรงที่ภายในครับจะได้เบาะสีดำคอนโซลสีดำใครอยากได้รถที่ดูแลสางง่ายทำความสะอาดง่ายคุณมาเล่นเบาะดำคอนโซลดำครับแต่ถ้าคุณชอบสีสว่างไปเล่นปี สิบเก้า ครับซึ่งยังมีอยู่นะครับสิบเก้า ปลายปีถูกกว่าประมาณหมื่นเดียวเองนะครับสนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอดไซน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เองนะครับได้ Altis ครับที่อึดคุ้มทนแต่เจนนี้นะครับข้อดีของเขานะที่เพิ่มเข้ามาช่วงล่างครับจะเป็นแบบแยกอิสระนะขับนุ่มๆครับแบบปีกนกคู่ double wishbone แต่ยังเน้นเรื่องเรื่องความทนทานนะครับยังอยู่เนาะไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วพร้อม daylight มีให้เหมือนเดิมนะสันเลี่ยมคมสวยๆและ โฉมนี้โครงสร้างรถเปลี่ยนใหม่ครับเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ นะครับยึดเกาะถนนต้องบอกเลยว่าโคตรดีนะครับช่วงล่างก็นุ่มนะครับสมรรถนะดีนะครับยังมีความอึดคุ้มทนอีกแอร์หลังมีให้เป็นแบบโฉมแรกแล้วนะในเรทผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย นะครับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าโคมไฟครับได้เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้ว มาพร้อมกับไฟ daylight ครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับโฉมนี้ได้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับกระจกเดิมนะไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับใครหาสีเทาฟ้าเทาดำแบบนี้โอ้โหคุ้มครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีนะภาษีหกเก้าเรียบร้อยแล้วโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับนะล้อแม็กสิบหกครับดิสเบรกสี่ล้อให้คุณครบครบเรียบร้อยแบบนี้มาเดี๋ยวเช็คปียางให้นี่ยางสัปดาห์สามห้าปีสองสี่ นะครับดอกยางนี่เหลือเยอะเลยคุณดู ครับดอกยางเหลือเป็นข้อนิ้วเลยนะใครสนใจคันนี้ครับได้ยางพร้อมใช้เลยนะเพชรยนต์ครับเราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้รับประกันไม่มีชนหนักครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์คันนี้รถสวยสภาพดีในเรทแค่สี่แปดเก้านะขอเครดิตดีครับฟรีดาวคุณผ่อนอยู่ แปดพันสองร้อย นะครับแล้วทุกคันนะครับของเพชรยนต์นะครับเรามีการตรวจรถให้คุณฟรีครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคตรวจเสร็จออกเอกสารใบเซอร์ใบการันตีให้นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะทักเข้ามาได้นะครับคันนี้ทะเบียนแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งด้านท้ายครับไฟแบบ แอล อี ดี เนาะมีไฟท้าย แอล อี ดี ครับนะเซ็นเซอร์ถอยเดี๋ยวดูให้นะครับคันนี้เดี๋ยวดูดูในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยให้นะฝาท้ายครับเปิดแบบตัวล็อกไฟฟ้าแบบนี้นะครับอ่าเปิดได้สามจุดกดตรงนี้ครับดึงสลักในตัวรถครับและกดค้างที่รีโมทตรงนี้ก็โครเมียมลากยาวซ้ายไปขวาเลยคันนี้รถสวยสภาพดีนะมาเช็คโครงสร้างด้านหลังกันนะครับนี่ไฟท้ายของเดิมครับไทโคอิโตะซิลซิลิโคนสปอตเมนอาร์ครับคมๆชัดๆหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆบนล่าง ใครหาอัลติสครับมือสองเนาะสภาพกริบๆแบบนี้มาจัดได้เลยนะซีลซิลิโคนเรียบๆครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆสีข้างในด้านๆเดิมๆฝาท้ายของเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะนะวิธีดูฝาท้ายว่าเดิมไม่เดิมนะต้องสีข้างในต้องด้านๆแบบนี้นะครับรูตรงนี้ต้องไม่มีรอยเจาะไปนะผมเคยเจอฝาท้ายที่เปลี่ยนอะนะครับรูตรงเนี้ยมันจะเจาะไปและย้ำนะรูมันเจาะอย่างเงี้ยทุกคันเลยนะคันที่ฝาท้ายเปลี่ยนอะนะครับคันนี้เดิมแน่นอนนะหัวน็อตตรงนี้ก็ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะครับใครหาสีเทาฟ้าครับกระจกเดิมรอบคันตะเข็บข้างแห้งๆนะครับด้านหลังตรงนี้คันหลังตรงๆคมๆชัดๆนะครับปั๊มโค้ดต่างๆอยู่อยู่ครบๆครับแผ่นตรงนี้เขาออกไปทำความสะอาดเนาะคันนี้มันเข้ามาใหม่ไม่นานนะครับนี่ข้างหลังครับดีนะเอามันออกไปผมจะได้ให้คุณดูนะครับโครงสร้างทางด้านหลัง เดิมๆครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ล้อสำรองเป็นล้อแม็กเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆครับ ตรงนี้ไม่มีรอยออกครับไม่มีรอยทำใหม่นะครับใครหาอัลติสครับคันนี้ คัดเกรด A ให้แล้วนะครับรับประกันครับนี่คือแลกรับนะแต่สภาพสวยเลยหนึ่งเลยกระจกเดิมรอบคันสองโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอบคันนะไมล์กำลังดีไม่เยอะไปไม่น้อยไปครับประมาณแสนหนึ่งข้อดีของไมล์ประมาณแสนหนึ่งคืออะไรหนึ่งเลยนะครับเช็คศูนย์ตอนแสนโลมาแล้วนะครับอัลติสนะครับเช็คศูนย์ที่แพงที่สุดคือแสนโลนะ ประมาณ เจ็ดพัน หกพัน ปลาย เจ็ดพัน นะครับ ถ้าคุณเช็คระยะอื่นเช่นประมาณแสนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยมันก็ แค่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเองนะตอนนี้เขาเช็คศูนย์ใหญ่ตอนแสนโลมาแล้วครับคุณไปใช้งานต่อยาวๆนะเพราะตอนแสนโลเขาจะเปลี่ยนพวกหัวเทียนแรงต่างด้วยนะครับใครสนใจทักมาได้ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันสองร้อย ครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี ยี่สิบ ไมล์แค่แสนหนึ่งนะครับได้สีเทาฟ้าแบบนี้หายาก ตัวรถฟรี สองร้อยสิบห้า จุดครับนะครับแล้วก็มีออกเอกสารใบ cer ใบการันตีแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ครับที่ผลตรวจเนาะนะถ้าชิคตรวจ สองร้อยสิบห้า จุด ถ้า Apple จะตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณอีกฟรีครับ สอง ปีนะครับหรือสองหรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับที่เขาดูแลให้นะครับพวกกล่อง อี ซี ยู นะพวกเครื่องเกียร์ทุกอย่างเขาดูแลให้หมดแหละนะครับสนใจก็ทักมาได้มาดูด้านในกันดีกว่านะครับก่อนเปิดนะคุณดูตรงนี้กุญแจเป็นแบบรองรับแบบ keyless นะครับ กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าครับภายในครับจะได้เบาะสีดำครับคอนโซลรถจะสีดำนะตามที่บอกครับถ้าเป็นปียี่สิบมันจะเป็นดำหมดเลยแบบเนี้ยข้อดีคือดูแลสางง่ายทำความสะอาดง่ายตรงนี้เป็นบุนุ่มทั้งหมดเลยนะนะครับข้างบนเป็นยางบุนุ่มตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นบุนุ่มเป็นแบบฟองน้ำให้นะครับกระจกเป็นออโต้แล้วนะครับทุกบานกระจกพับข้างปรับและพับไฟฟ้าแบบจอยสติ๊กแบบนี้มาดูข้างในกันดีกว่านะเบาะดำคอนโซลดำครับดูแลสางง่ายๆไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันครับไมล์แท้ไมล์เดิมใครหาปียี่สิบนะแล้วก็สีเทาฟ้านะมาจัดฮะมีคันนี้คันเดียว นี่เสียงดังแอร์เย็นนะขออนุญาตปิดก่อนวิทยุเราก็สามารถเชื่อมต่อนะครับบลูทูธได้นะฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้หมดเลยนะครับตรงนี้แอร์เป็นปรับดิจิตอลครับกดออโต้ได้แรงลมจะ up ขึ้นมานะเพื่อให้สัมพันธ์กับองศาที่เราตั้งไว้เปิดปิดแอร์หลังตรงนี้นะครับไล่ฟ้าหน้าหลังตรงนี้ครบถ้วนเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติครับ อี ซี วี ที เจ็ด speed change แบบบวกลบเนาะขึ้นลง Shiftronic ได้เลยนะครับกุญแจครับเป็นแบบ keyless แบบนี้กดค้างเปิดท้ายได้ตามที่บอกไปนะครับแอร์แบ็กมีเจ็ดใบครับมีคู่หน้า มีเสา A มีเข่าคนขับครับเนี่ยแอร์แบ็กนะนะครับซ้ายขวานะครับเข่าคนขับคู่หน้านะเบาะข้างแน่นมากตึงมากคุณเพชรยนต์ครับเราขายรถสวยปรับสภาพพร้อมใช้ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมค์กอไมค์ต้องบอกเลยนะครับรถของเพชรยนต์เราคัดเกรด A มาแล้วนะครับราคาต้องบอกงี้ของเราเนี่ยไม่ได้ถูกที่สุดครับแต่ไม่ได้แพงที่สุด rate กลางๆแต่คุณได้ rate กลางๆแบบคุณภาพเกรด A แบบเนี้ยนะครับคุณลองคิดดูนะรถหนึ่งคันครับเราไม่ได้ใช้สองเดือนไม่ได้ใช้สองปีเราใช้งานต่อยาวๆนะครับหลักสิบปีสิบห้าปี ใครที่มาดูอัลติสคุณอยากได้รถที่มันทนๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทนด้วยเกรดแรกรับแบบดีๆแบบนี้นะครับมีที่เพชรยนต์นะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับซื้อที่เพชรยนต์ที่เดียวครบจบครับปรับสภาพพร้อมใช้รับประกันเครื่องเกียร์อีกสองปีสบายใจได้นะครับทุกการขับขี่ผมนะครับรีวิวอัลติสมาหลักพันคันแล้วขายมาน่าจะผมว่าต้องมีห้าร้อยคันนะนะครับอยู่เพชรยนต์มาสี่ปีแล้วขายก็เดือนหนึ่ง สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ เคยมากสุด สามสิบเอ็ด คันนะครับ Altis นะนะครับขายเองนะครับใครสนใจเรื่อง Altis ครับผมคัดคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับต้องบอกงี้ครับก่อนที่คุณจะเข้ามาเพชรยนต์นะทักหาผมก่อนนะหรือเดินเข้ามาแจ้งเลยว่านัดเป็กผู้จัดการฝ่ายขายไว้สัญญาครับจะเลือก Altis คันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้กับพี่ๆด้วยตัวเองนะครับสัญญาจะออกไปต้อนรับด้วยตัวเองนะเบาะสีดำคอนโซลสีดำด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะครับตรงนี้นะเบาะข้างแน่นๆตึงๆมีกระเป๋าจิงโจ้ให้แอร์หลังมีให้แล้ว พื้นที่ขาเหลือเยอะเลย นะครับใครหาอัลติสมือสองครับมันจัดได้นะแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวาครับด้านหลังกว้างขวางครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดคุ้มทนนะครับแต่โฉมนี้สิ่งอำนวยความสะดวกเข้ามาเยอะขึ้นเลยหนึ่งครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่สองครับแอร์หลังมีให้คุณแล้วนะครับ วิทยุก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับคุณสามารถรับสายวางสายผ่านหน้าจอพวงมาลัยได้เลยนะนะไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์สนใจครับคันนี้ไมล์แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปียี่สิบครับฟรีดาวผ่อนเบาๆครับ แปดพันสองร้อย ตลอดสัญญามีไฟแนนซ์สิบสถาบันการเงินไปจัดไปหาคุณถึงบ้านครับออกรถได้จริงทุกอาชีพนะครับปรึกษาฟรีไม่คิดเงินครับทักเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับหรือ ไลน์ ครับ แอส ไอ พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับไปครับเราดูรอบคันและดูภายในไปแล้วเดี๋ยวไปดูครับโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่าสำหรับสีเทาดำสภาพโคตรสวยคันนี้มาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมารับชมโครงสร้างหลักของตัวรถกันดูด้านข้างก่อนนี่หัวน็อตครับไม่มีรอยสนิมนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆครับทั้งด้านบนและด้านล่าง ครับสปอตเมนอาร์ครับสวยๆเลย นะครับรับประกันครับไม่มีชนหนักครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์เพชรยนต์เราคันรถสวยเกรดเอหลังโครงคาไม่มีรอยบุบครับเงาแวบ นะแลกรับเข้าใหม่คุณได้สภาพนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราเอาเกรด A มาแล้วนะครับไม่ต้องแบบมีแก้ไขอะไรต่างๆนะถ้าคุณตรวจพบเจอนะครับมีชนหนักครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ซื้อคืนเต็มจำนวนตรงนี้ต้องมีนะครับเป็นรอยหนีบชุบเบาะสี สีรถจะเหล็กจะเป็นสีดำชุบสีพื้นคือสีนี้แล้วตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยเพราะ robot เขาจะคีบครับแล้วไปหมุนนะครับในบ่อสีแล้วเอาขึ้นมาอบนะมันจะต้องมีรอยหนีบแบบนี้ถ้าคุณเปิดมาตรงเนี้ยมีรอยพ่นทับนะ หรือไม่มีนะครับเป็นสีเดียวกันหมดเลยรู้เลยว่ามันโดนมานะครับคันนี้สภาพเดิม ด้านข้างไม่มีโป๊สีไม่มีเคาะครับไม่มีทำใหม่นะเพชรยนต์เราคันรถสวยเกรด A ให้แล้วนะครับสีนี้สวยหายากนะครับแล้วก็ขับไปไหนมาไหนไม่ค่อยเหมือนใครนะผมบอกเลยว่าขับไปตามท้องถนนเนี่ย เห็นสีนี้น้อยกว่าสีอื่นแล้วกันนะเพราะผมว่าสวยดีนะ มันเป็นสีที่ดูแล้วสาง่ายครับมันก็ไม่สว่างไปนะแต่มันก็ไม่ได้มืดไปนะผมว่ากำลังดีมันเป็นสีที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างสีเทาเข้มอ่ะกับบรอนซ์เงินอ่ะมันก็จะเป็นเนี่ยเทาออกฟ้าๆแบบนี้แล้วนี่ชุดเบาะสีต่างๆครับสปอนเมนอาร์คอยู่ครบๆเลยนะครับสนใจมาจับมาจองได้ครับ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สอง พันยี่สิบ รถสวยครับ สภาพมันกริบมากเลยนะ คุณดูเบาะเขาดินะครับแน่นมากตึงมากนะครับแน่นถ้าถ่ายกับน้ำหนึ่งจะบอกว่าตึงกว่าหน้าน้ำหนึ่งอีกนะครับน้ำหนึ่งเป็นลูกน้องผมนะนะครับใครสนใจครับดูช่องเป็กแล้วดูช่องเป็กน้ำหนึ่งด้วยนะครับทักเข้ามาในผมกับน้ำหนึ่งช่วยกันดูแลนะครับด้านด้านข้างครับนี่หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับนะผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับมีลูกน้องอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะมีลูกน้องสิบกว่าคนนะครับก็มีทั้งคนที่เอามาถ่ายคลิปด้วยนะแล้วก็มีน้องใหม่ๆนะครับใครสนใจทักมาได้ครับทีมงานนะทีมเป็กนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับผมเป็นแม่งานเขานะเป็นแม่ทัพเขานะครับอ่ะนี่ให้แผ่นให้ดูแผ่นเพลทครับของเดิมของแท้ปียี่สิบแท้ๆหัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆเลยสภาพสวยเลยนะครับใครสนใจทักเข้ามาได้ครับอัลติสมือสองนะครับดูช่องนี้ช่องเดียวครบจบครับคันไหนสวยครับคันไหนน่าใช้เอามาอัปเดตให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครนะครับอ่ะมาดูด้านหน้าครับมาดูห้องเครื่องกันตะกี้เราดูภายในไปแล้วดูรอบคันไปแล้วนะดูโครงสร้างด้านหลังไปแล้วสตาร์ทให้ดูแล้ว ต้องดูห้องเครื่องครับนะเพราะรถเนี่ย ถ้ามันจะชนนะมันไม่หน้าก็หลังใช่ไหมนะครับข้างหน้าไม่ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะครับเช็คให้ละเอียดอยู่แล้วทุกซอกทุกมุมนะครับดูจบนะเหมือนคุณมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยรีวิวให้ละเอียดครับดูจบตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะครับตามเบอร์ติดต่อด้านล่างครับทักเข้ามาปรึกษากันได้เรื่อง Altis ครับ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับหรือโทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นี่เช็คให้ดูหัวน็อตครับ ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับนะไฟหน้าครับยี่ห้อนี้ของเดิมเนาะเห็นไหมไทโคอิโตะครับแบบนี้นะมีโค้ดต่างๆอยู่ครบๆเลยนะปั๊ม หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ ครบๆครับซอกนะครับด้านนี้นี่สภาพเดิมสภาพดีนะเบ้าโช้คซอกในนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะครับนะฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตตรงนี้ก็ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับโอ้คันนี้เดิมมากนะหน้าเดิมหลังเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับใครหาอัลติสมือสองสภาพสวยๆสักคันไม่ผิดหวังครับสติ๊กเกอร์คำเตือนห้าจุดอยู่ครบเลย อย่างข้างบนซีลซิลิโคนเรียบๆครับรูระบายอากาศครบๆนะสีด้านๆตรงนี้เงาตรงนี้ด้านอันนี้เดิมนะนะครับแล้วก็ซีลตรงนี้ไม่มีรอยย่นครับไม่มีรอยยิงใหม่แบบนี้ซื้อได้แล้วนะครับคันนี้รีวิวให้ละเอียดครับเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับดูจบตัดสินใจได้นะคันนี้ไปหนึ่งคัน ที่ผมเชียร์นะเพราะว่าสภาพมันเดิมมากคุณคุณดูนะสภาพเดิมมากกริบมากนะปั๊ม หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ นะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะไฟหน้าโคอิโตะครับเครื่องยนต์สตาร์ทให้ดูอยู่เสียงไม่ดังไปไม่เบาไปครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ ครับสี่สูบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าอึดคุ้มทนครับมันนั้นถูกดูแลสั่งง่ายนะแบบนี้คุณชอบไหมถ้าชอบนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้กดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ แท้ๆครับสีออกเทาดำเทาฟ้าแล้วแต่คุณจะเรียกนะไม่แสนหนึ่ง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันครับฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันสองร้อย อ่ะตลอดสัญญาโคตรคุ้มครับมีไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยต่ำราคาถูกนะไปจัดถึงบ้านสนใจคันนี้ครับรีบทักมาก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดต Altis สวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ